สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
ว่าไปเล่นกันดู
เฮ้ยทำยังไงดีอะอยากเล่นเกมก็อยากเล่นเกมเฮ้ยเนี่ยดูสิเกมยังเล่นค้างไว้อยู่เลยอะแต่สนามเด็กเล่นก็อยากไปอะเฮ้ยทำยังไงดีอะ เฮ้ยไปค่ะไปค่ะไปค่ะงั้นเอา iPad ไปด้วยเลยก็แล้วกัน ไปแล้วค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิถ้าเราเอา iPad ออกไปแบบเนี้ยแม่ต้องด่าเราแน่ๆเลยอะแม่ไม่ให้เอา iPad ออกไปด้วยอะ งั้นทำยังไงดีอ๋อรู้แล้วงั้นต้องแอบเอา iPad ออกไป
อีว่าทำอะไรอ่ะ
อ๋อโอ๊ยเปล่าค่ะหนูปวดท้องอะค่ะ เอ้ยเอ้ย
เอ้าอะไรของวีว่าเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยทำยังไงดีเนี่ยทำแบบนี้ไม่เนียนเลยอะ อ๋อนึกออกแล้ว
วีว่าทำไมเดินแบบนั้นน่ะ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไร หนูพอแล้วค่ะพี่ๆไปสนามเด็กเล่นกัน
เออโอเคโอเคงั้นไปกันพี่วารออยู่ข้างนอกแล้วไปเร็วไปเร็ว ไปกันว่ะ
เอ้าวีว่าตามมาเร็วๆสิ
ใช่ทำไมช้าแบบนี้เนี่ย
อ๋อโอ้ยค่ะ
เอ้าอะไรอ่ะ
วีว่าซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอ่ะ
อ๋อเปล่าค่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า
เอามาดูเลย
เฮ้ยวีว่าแผ่นมาทำไมอ่ะ
เออใช่พี่บอกแล้วไงว่าห้ามเอา iPad ออกมาแล้วหนูอ่ะไม่มีความรับผิดชอบแล้วออกมาแบบเนี้ยถ้าเกิดทำหายทำไงอ่ะ
ใช่วีว่าแอบแม่ออกมาด้วยอะทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ก็คือหนูจะเก็บไว้กับตัวให้ดีที่สุดเลยค่ะหนูจะดูแลมันจะไม่ให้มันหายไปเลยล่ะค่ะ
โอ้วีว่ายังเป็นเด็กอยู่นะทำไมไม่เชื่อฟังพี่ๆกับแม่เลยอ่ะว่าต้องเชื่อฟังสิ
ใช่ เอาไป แล้วก็ดูแลให้ดีอย่าให้หายด้วยนะ
ค่ะ ค่ะหนูจะดูแลให้ดีจะไม่ให้หายค่ะ
เอาไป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 กัน
ไปไปไป
นี่ไง
โอ้
อะไรอะ
เฮ้ยนี่มาเฮ้ย
อ้าว หุยวาทำไมอาราบนี่
เฮ้ยจริงด้วยว้าวดูนี่แล้วมายาลาบ
อยู่ดีๆนะน้องไอแพดนี่น้องกลัวเขาดีอยากมาเอาไอแพดไหน
ไหนไหนอุ้ยอุ้ยขอได้ขอได้
ป้ากลับบ้านกัน
เย้ หนูหิวแล้วเหมือนกันค่ะ
เออวีว่าแล้ว iPad เราอยู่ไหน
อ๋อนั่นดิ
อ๋อไอแพดเหรอคะ ไอแพดหายไปไหนอะ
เอ้า
เอาไวแพดไปวางไว้ไหนเนี่ย
วี
แต่หนูจำได้นะคะว่าหนูวางไว้บนตรงชิงช้านี่แหละ
ชิงช้าอะไรตรงไหน
ตรงที่พี่ออนั่งอะค่ะ
ฮะ บ้าวีว่ามีที่ไหนล่ะ
วีว่าไหนว่าจะรักษาให้ดีไงแล้วนี่ไปวางทิ้งไว้ไหนเนี่ยฮะ
ก็หนูจำได้ว่าหนูวางไว้ตรงที่พี่อวาค่ะ
ไม่เห็นจะมีเลยวีว่า
ใช่ทำไมหนูทำอย่างเงี้ย
แต่หนูวางไว้จริงๆนะคะหนู
ทุกคนงั้นพวกเรารีบไปหา iPad ก่อนเถอะไปเร็วๆ
ใช่เดี๋ยวมันจะหายไปเร็ว เจอไหมอะวะ
ไม่พี่ว่าล่ะ
ไม่เจอค่ะ
วีว่าหนูลองคิดดีๆอีกรอบนะว่าหนูอะ iPad วางไว้ไหนกันแน่
ใช่แล้ว
โอ๊ย หนูก็วางไว้ที่ชิงช้านะคะ
งั้นไปดูที่ใช้อีกรอบแล้วกันไปแล้ว
ไป โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยวีว่าหรือมีคนขโมยไปเนี่ยฮะ
โอ๊ยทำยังไง
นี่ไง iPad
โอ๊ย
เห็นไหมพี่ว่าพี่สองคนอ่ะก็บอกหนูแล้วว่าหนูอ่ะยังเป็นแค่เด็กอยู่ยังไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยหนูจะมาดูแล iPad ได้ยังไง
ใช่วีว่าให้ว่าไม่เชื่อฟังพี่เลยว่าจะไปเชื่อฟังใครฮะ
ใช่รู้ไหมว่าพี่สองคนน่ะเหนื่อยมากเลยนะที่ต้องดูแลวิว่าเนี่ย
อืม
โอ๊ยพี่ๆจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะเนี่ย iPad ก็หาเจอแล้วไม่ใช่หรอ
วีว่าใจไม่ให้พวกพี่สองคนบ่นแล้วก็เหนื่อยได้ยังไงวันวันหนึ่งอ่ะพี่สองคนต้องดูแลวีว่าขนาดไหน
ใช่ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวก็ต้องคอยบอกให้กินเสื้อผ้าก็ต้องคอยบอกให้เก็บตลอด
ใช่กินขนมก็ไม่เคยจะทิ้งเล่นของเล่นก็ไม่เคยเก็บเลยสักครั้งเดียวอ่ะเป็นพี่อ่ะมาเหนื่อยขนาดไหนวีว่ารู้ไหม
โอ๊ยมันจะไปยากอะไรแค่พี่อ่ะหนูก็เป็นได้พวกพี่สองคนอ่ะคอยดูไว้เลยนะ
อืม
หรอจะเป็นพี่
ได้เดี๋ยวพี่จะคอยดู
ไปพี่ว่ากลับบ้านกันเถอะ
อ๋อโอเค
เข้าบ้านกันค่ะแล้ว เฮ้ยเข้าบ้าน
เฮ้ พี่พี่ทำไมถอดรองเท้าเละเทะกันแบบนี้ล่ะคะ
เอ้าพี่ว่า เอ้าก็เนี่ยหนูเป็นพี่ใหญ่แล้วไม่ใช่หรอพี่ใหญ่อ่ะก็เก็บรองเท้าให้พวกหนูด้วยสิ
ใช่แล้วพี่ว่าเก็บรองเท้าให้พวกหนูหน่อยนะคะ
เอ้า แต่ว่า
ใช่ ไปเลย ขอชิ้นหนึ่ง
อะไรในถุงก็มี
เฮ้ย พี่วาว
ฮะ
เขาว่านะเราสองคนนะไปเอาของเล่นน้องมาเล่นกันไหม
เออ
ไปเอามาเอาบาร์บี้เลยนะ
โอเค
ที่เป็นลังอ่ะ
มาแล้ว
มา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  ว้าวเท่ ว้าวอุ้ยดูตัวนี้ดิ
อุ้ย
อย่างเท่
อะไร ตัวนี้
สวย
เฮ้ย พี่พี่ ทำอะไรกันน่ะ
เอ้า
ก็เล่นบาร์บี้
เออเล่นบาร์บี้
เออ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เอาก็เล่นของเล่นก็ต้องเทเต็มที่เลยไง
ใช่ใครจะไปหยิบออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นบ้าหรือเปล่า
ทำไมมันเละเทะแบบนี้อ่ะ
เหมือนพี่วีว่าไงพี่ว่าชอบทำนี่ดู
อุ้ยว่ามีปืนด้วย
ใส่ปีกใส่ปีกใส่ปีก
เออใช่ใช่
ใส่ได้ปะเนี่ย พี่ว่าเล่นด้วยกันไหม
ใช่เล่นด้วยกันไหมดูนี่
เก็บให้หนูเลยนะ
เก็บอะไรเล่า เฮ้ยพี่วาวกินข้าวกันดีกว่าเขาอะได้ยินอยู่ว่าแม่ทำเมนูใหม่
เฮ้ยจริงป่ะจริงไปกัน
เอ้าพี่พี่มาเก็บให้หนูเลย
เอาพี่ว่าเป็นพี่ไงพี่ว่าก็ต้องเก็บให้พวกหนูด้วยสิคะ
ใช่พี่ว่าต้องเก็บให้พวกหนูเก็บไม่ได้พวกหนูเก็บเองนะไปกัน ล้ม
ไปไปไป
มาเก็บก่อนสิพี่พี่ ถ้าเป็นพี่ต้องมาทำแบบเนี้ยไม่เป็นแล้ว
ดูเฮ้ยวีว่าเนี่ยนะถ้ารู้จักเก็บของตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องทำอย่างนี้แล้ว
โอ้ใช่
จริงๆ
จะได้รู้บ้างเป็น
พี่พี่ไม่รู้จักเก็บของเลย
อิ่มแล้ว พี่วีว่าฝากเก็บด้วยนะไปแล้ว
ใช่บ๊ายบาย
เฮ้ยมานี่มานี่เลย
อะไร
เฮ้ยนี่พี่พี่จะทำแบบนี้กันไม่ได้นะคะกินข้าวก็ต้องเก็บเล่นบาร์บี้ก็ต้องเก็บเข้าไปในกล่องใส่รองเท้าก็ต้องเก็บเข้าที่เหมือนกัน
ไม่ ขอบคุณนะ
เฮ้ย ผีอะ
ใส่ชุดอะไรดีอ่ะเดี๋ยวลองหุยลองเกงขาสั้นตัวใหม่
เฮ้ยพี่วาทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็ลองชุดไง
ทำไมทำแบบนี้มันเละเทะอ่ะ
เอาก็พี่ลองชุดอยู่เดี๋ยวพี่ก็เก็บน่ะ
เก็บด้วยเลยนะคะยาวา
พี่สวยอ่ะไม่มีอะไรดีเลย ไปดูเสื้อผ้าข้างบนดีกว่าอ้าววีว่าพี่ฝากเก็บเสื้อผ้าตรงนี้ด้วยนะเป็นพี่แล้วอ่ะเก็บให้หนูด้วย
เฮ้ย
หมดแล้วเฮ้ย ปกติวีว่ากินนมไม่เคยเก็บเลยงั้นก็วางไว้นี่ละกันให้ว่าเก็บซะบ้าง ไปดีกว่า
เอ๊ะ กล่องนมใครอ่ะ พี่วาพี่วาวได้กินนมทิ้งไว้หรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นของเรา อุ้ยช่างมันเถอะเก็บไปทิ้งก่อนก็แล้วกัน แปลงร่างเป็นพี่ใหญ่เรียบร้อยแล้ว โดนดีแน่ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันถุงเท้าใช้แล้วนี่นะ ใครมาถอดทิ้งไว้เนี่ย พูดงั้นเจอดีแน่ เฮ้ย
เฮ้ยวายดูดิภาพสวยเนาะ
พี่ ทำไมแม่เอาถุงเท้าที่ใช้แล้วมาใส่ในตะกร้านี่ฮะรู้ไหมถุงเท้ามันสกปรกก็สกปรกฮะแล้วก็ยังจะเอาไปไว้ในห้องนั้นอีกมันส่งกลิ่นเหม็นทั่วห้องเลย เนี่ยทำไมไม่เอาไปใส่ตะกร้า
เอาวีว่า
โอ้ ย
ก็หนูอ่ะเห็นอยู่แล้วหนูก็เก็บให้พวกพี่สองคนด้วยสิช่วยๆกันไง
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้โห วันนี้แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ใช่นะเน
ใช่แลี่้ว
ย
ไหนว่าบอกว่าการเป็นพี่มันง่ายไง
โอ๊ยมันจะไปยากอะไรแค่พี่อ่ะหนูก็เป็นได้พวกพี่สองคนอ่ะคอยดูไว้เลยนะ
ไอ้ว่าจะบ่นทำไมอ่ะไม่ทำให้พวกพี่ล่ะ
อืม
เออ
แต่พี่ไม่ยอมทำอะไรกันเลยนะ
โอ้โหวีว่าตอนทีของวีว่าเนี่ยพวกพี่ก็ต้องทำให้เหมือนกันไหม
ใช่ เห็นไหมล่ะตอนพวกพี่เป็นพี่อ่ะก็ต้องคอยดูแลคอยเป็นห่วงคอยทำอะไรให้วิว่าทุกอย่างถึงจะบ่นน่ะแต่ว่าพี่สองคนก็ทำให้วีว่าเห็นไหมเล่า
ใช่ อืมเพราะว่าพี่เป็นพี่
เข้าใจไหม
ค่ะหนูเข้าใจแล้ว
ทีหลังก็เชื่อฟังพวกพี่ด้วยนะเข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้วีว่าเข้าใจว่าก็ต้องเล่นของเล่น
แล้วเก็บ
กินข้าวเสร็จ
แล้วล้าง
กินขนม
แล้วทิ้งขยะ
ถอดรองเท้า
แล้วเก็บไว้ที่
ใช้ iPad
แล้วเก็บให้เรียบร้อย
อ่ะเก่งมากถ้าเกิดทำได้อย่างนี้นะก็ปฏิบัติ
ทหารโกหกปฏิบัติ
มาพี่ช่วย
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์ รักกันนานๆนะเธอ